สวัสดีค่ะ วันนี้สาวดนจะพาเพื่อนๆมาดูลาบเนื้อนะคะ โดยใครคะ ทักทายหน่อย
สวัสดีค่ะสาวลอยอิด
ทั่ว <laughs> ครัวคือหกแต่ นี่
คั่วหกหน่อยคั่วสะอาด
เนื้อน้อยๆนะผู้ได้300เปอร์เซ็นต์ถ้าเป็นบ้านเฮา
ลาบงัวนี่บ่ต้องใส่ปลาแดกเนาะ
ใส่จักหน่อยก็ได้
บ่ผู้ใดว่า
เอาบ่ใส่บ่
พี่แซวเด้
ใส่บ่
บ่
บ่ใส่ติ
เอาเกลืออยู่ไหน
ปกติไอ้ฝนได้เฮ็ดให้หนู เกลือเหรอนั่นไง ปกติไอ้ฝนทำให้กินเด้
ใครบอกพี่แย่แกเฉยๆนั่น
เหรอ คั่นพี่น้องคั่น
ต้องเอาพริกลูกโดดมาลงอีก
เห็ดเผ็ดหลายเด้อ
บักนาว
มะนาว
มะนาวเราอยู่ไหน
แป๊บนึงนะ เห็ดเร็วโพดถ่ายน้ำกับท่านพี่น้องเอ้ย คนละเราจะเห็นเจ้าใส่พริกใส่เอียงอยู่วะนี่ไปเอาบักนาวมาแล้วมาแล้วแล้ว นี่เราทำรีวิวให้เพื่อนๆดูวิธีทำนั้นเราไม่ได้ทำเอาเราไม่ทำแข่งขันนะใหญ่ พี่น้องซอยพริกต้องให้ พี่มีนาคนทำนะคะอย่าเผ็ดหลายเด้อคนจะกินบ่ได้เด้อ
บ่เผ็ดอ่ะพอแซ่บๆนี่
ลืมลงไปโรงยายพี่น้องลืมซื้อข้าวเหนียวแม่ กินกับข้าวเจ้า
ลาบงัวกินกับข้าวเจ้านั่นแหละแซ่บ
ย่านจากอายผู้บ่าวหมาดไหมบ่กล้าลงไปอีกเดี๋ยวเขาจะว่าไปอ้อยเขาแม่พี่น้อง
เราใส่ถุงมือด้วยนะคะ
ใช่เพื่อความสะอาด
เราไม่ใช่คนไม่สะอาดนะเนี่ย
เหมือนคนมันหลุดขืดขาดได้ป่ะติ
เอาข้าวคั่วใส่อีกหน่อยนะข้าวคั่วมันตักไม่ได้เราก็
ค่ะ
รู้สึกว่าข้าวสิขัวไว้ตะโดนแน่เติบแล้ว ข้าวคั่วมันก็เป็นสีว่ามันเป็นจะหอมบ่นี่
บ่หอม มันต้องคั่วใส่กับไอ้ใบมะกรูดด้วยไหม ตอนเป็นเด็กอะ พ่อหนูเห็นทำอย่างนั้นอะ
ใช่มันก็จะหอมหน่อย
แต่ว่าต้อง
ซีมไหมเอาซีม
ชิมต้องปั่นให้แบบว่าละเอียดนะเพื่อนนะมันลงเขียวหางห้อง
โอ้มันก็ได้เยอะอยู่นะ
เนี่ยบอกแล้วว่ามันได้หลายเองว่ะ
สมจักหน่อย
อุ้ยแซ่บ
ใส่ความเข้มอีกเนาะ
จังหน่อยตำเอารสชาติได้แล้ว อร่อยอ่ะ
ทำไมมันอร่อยเลยวะ
ไม่ได้กินโดนเราคือแซ่บค่ะ
ขาดยังกันนี่มันก็เข้มเหรอดิ
เอามันน่าใช่ป่ะ
เข้มไหมมะนาวมันเปรี้ยวแล้ว
เค็ม พอแล้วพอแล้ว แซ่บอ่ะ แซ่บแล้ว เดี๋ยวนะเอาจาน
เอาจานใหม่มาจานสวยๆ
ก่อนๆแล้วก็เอาผักเลี่ยงขอบๆตัว เดี๋ยวลายบอกบ่
ที่สุด
มึงดูนี่
ลาบงัวแซ่บ
บ่
เฮ็ดตำนี่ก็แซ่บว่ะ
สำนี่ล่ะ เห็นบ่โอ้ยงามหลายพี่น้องดูนะ
เอาไว้